ครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์ woody และทีมงานถั่วงอกเทวดาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมได้นำท่านกลับมายังจังหวัดปราจีนบุรีอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่า เอฟ ซี ของเรานะครับที่ได้ทำการ เพาะถั่วงอกแล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จ อยากจะขึ้นอีกสักหนึ่งร้อยกิโลเป็นวันละสองร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ในขณะที่ทีมงานของเราเดินทางมาถึงนี้ ก็ปรากฏว่ากำลังทำการล้างถั่วงอกส่งลูกค้าอยู่พอดี ไซส์ถั่วงอกสวยงามนะครับ ออกมาขาวสวยอวบ น่ากินนะครับเป็นถั่วงอก ของเรานี้ส่งกันแบบสดๆ นะครับดูสวยงาม นี่ครับไซส์ถั่วงอกเป็นไซส์ที่ลูกค้าเห็นแล้ว อยากซื้อ นะครับนี่ก็คือถั่วงอกสูตรตองเจ็ดของเรา ก็ลูกหลาน ช่วงปิดเทอมก็มาทำการช่วยกัน นี่คือเป็นหนึ่งร้อยกิโลแรกที่ทาง ทีมงานถั่วงอกเทวดาของเราได้ทำไว้เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นลายเก่าอยู่ที่เพาะ วันละหนึ่งร้อยกิโล นะครับอันนี้ก็ น้ำมาพอดี แต่วันนี้เราจะทำการเพิ่มเติม นะครับจะทำการเพิ่มเติม อีก หนึ่งร้อยกิโล ให้ได้ ส่งลูกค้าวันละสองร้อยกิโลเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
ทางทีมงานของเรากำลังวางแผนว่าเพิ่มมาอีกหนึ่งหนึ่งชุดก็คืออีกวันละหนึ่งร้อย นะครับมีอยู่สี่แถว เราจะวางในรูปแบบลักษณะแบบไหน ขณะนี้ก็กำลัง ทำการพิจารณานะครับหาทิศทาง ไม่ให้ร้อนนะครับอากาศระบายถ่ายเทได้สะดวกถั่วงอกจะออกมาสวยงาม เดี๋ยวเราจะมาทำการเทสน้ำกันนะครับ อันนี้ขึ้นสู่วันละสองร้อยกิโล เดี๋ยวเราเทสน้ำกันเลยนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นถั่วงอกที่จะทำการล้าง สำหรับส่งลูกค้าวันนี้นะครับ ไซส์ออกมาสวยงามเป็นที่ ชื่นชอบของลูกค้า
ครับเรามาดู ถั่วงอกที่ทำการล้างนะครับ ถั่วงอกนี้ สวยงามเป็นไซส์ที่ อ้วนยาว สำหรับการล้าง นะครับที่ปราจีนบุรีที่ฟาร์มนี้ จะใช้ถัง ถังน้ำแข็งขนาดใหญ่ นะครับ เป็นถังน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ ไม่ได้ใช้แล้วนำมาเป็นที่ล้างน้ำที่หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการนำสิ่งของที่ยังมีอยู่และสามารถใช้ได้นำมาประยุกต์ใช้นะครับ ถั่วงอกสวย นะครับถั่วงอกสวยงาม ครับขณะนี้ เราได้ทำการเพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งร้อยกิโลต่อวัน นะครับก็เพิ่มเข้ามาอีกแถวหนึ่งก็ ถือว่าสิ้นสุด เรียบร้อยดีเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ ครับตรงนี้เป็นด้านในที่ทำการต่อเติม แล้วก็เพิ่มเข้ามาอีก สี่หัว ก็เฉลี่ยแล้วจะตกวันละ สองร้อยกิโลกรัม ก็เป็นที่สิ้นสุดเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ การทำฟาร์มเพิ่มเติม ขึ้นมาทีละร้อยก็ถือว่าเป็น อยู่ที่ความชำนาญของ เอฟ ซี เรานะครับถ้าสมมุติว่าเราชำนาญ เก่งแล้วชำนาญแล้วทำความเข้าใจกับการเพาะถั่วงอกกับการล้างกับการให้ฮอร์โมนและการดูแล เก็บส่งลูกค้า เมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะเพิ่มขึ้นมาอีก ตาม step นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสิ้นสุด เป็นที่เรียบร้อย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยกิโลแรก ที่เราทำการติดตั้งไว้นะครับ อันนี้หนึ่งร้อยกิโลแรกทำการติดตั้งไว้ เอฟ ซี ของเราชำนาญแล้ว นะครับมาดูถั่วงอกอันนี้ถั่วงอกที่ทำการล้าง นะครับก็ออกหนึ่งแถวแถวหนึ่งก็หนึ่งร้อยกิโลต่อวัน นี่นะครับถั่วงอก พร้อมที่จะล้างถั่วงอกสวยครับถั่วงอก ถั่วงอกนี้แต่ละพื้นที่จะ บริโภคไม่เหมือนกันนะครับบางพื้นที่ต้องการไซส์อ้วนยาว บางพื้นที่ต้องการ อ้วนสั้น บางพื้นที่ต้องการแบบผอมๆยาวๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ผู้บริโภคในแต่ละพื้นที่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นร้อยแรก ร้อยกิโลแรก ครับได้เวลาที่พร้อมจะทำการล้าง อันนี้ถั่วงอก เตรียมพร้อมที่จะล้างนะครับเนื่องจากว่า กระบะหนึ่งมีน้ำหนักเยอะน้องๆเขายกไม่ไหว ก็จะทำการแบ่งออกมาเพื่อให้ทำการยกไปล้างง่ายนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดสำหรับการ เพิ่มตามสเต็ปจากหนึ่งร้อยกิโลต่อวัน เป็นครั้งละ สองร้อยกิโลต่อวัน ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด ในการดำเนินการ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านโชคดี จากผมอาจารย์ woody และทีมงานถั่วงอกเทวดา ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสวัสดีครับ